คือประเด็นเกี่ยวกับนี่แหละที่จะไปขอถ่ายภาพบ้านพักของอดีตนายกพลเอกประยุทธ์หรือว่าที่เรารู้จักกันดีว่าบิ๊กตู่ตอนนี้ท่านก็เป็นประธานองคมนตรีแล้วเดี๋ยววันนี้ได้มาแลกเปลี่ยนสดๆกับสสซันจิรัฏฐ์
อืม
ทองสุวรรณ์จากพรรคก้าวไกลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณซันคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะสสสวัสดีนะคะเมื่อเช้าก็ได้ฟังส่วนหนึ่งแล้วที่สสได้ไปออกรายการกับคุณสรยุทธ์แล้วก็กับคุณจิรายุนะคะตกลงแล้วการจะไปขอถ่ายภาพบ้านพักของอดีตนายกคนที่29งามหรือไม่งามคะสสซัน
อืม
เขาบอกว่าไม่งามครับ <chuckles> ดูจากข่าวเขาบอกว่าไม่งามครับ
โอ้ไม่งาม
ค่ะค่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าไม่งามตรงไหนเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านของพลเอกประยุทธ์นะครับมันเป็นบ้านหลวงอะครับมันเป็นบ้านของประเทศชาติบ้านของประชาชนที่ให้ทหารเขายืมใช้ยืมอยู่
ค่ะค่ะแล้ว
แต่คนนี้ยืมแล้วไม่คืนเท่านั้นเอง
เอาอย่างนี้เท้าความกันหน่อยแล้วทำไมเราจะต้องเจาะจงเป็นบ้านของพลเอกประยุทธ์คะด้วยความที่ท่านตอนนี้ท่านก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วนะ
ก็เพราะว่าไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นทหารแล้วเกษียณไปแล้วไปเป็นองคมนตรีแล้ว
ค่ะค่ะ
ยังจะอยู่บ้านที่เป็นสวัสดิการของทหาร
อืมอืม
อันเนี้ยแหละครับไม่งาม
ค่ะค่ะคือเราเอาอย่างนี้ถ้าเราไปดูแล้วคือเรียกว่าไปขอดูหรือว่าเป็นการตรวจสอบกันแน่คะสสซัน
อ๋อผมจะไปทำคลิปแบบว่าท่องเที่ยวเลยครับ
<laughs> จะเหมือน
เหมือนแบบพาเที่ยวบ้านเลยครับ
อารมณ์คล้ายๆอ๋อก็อารมณ์คล้ายๆกับที่เพิ่งจะเป็นดราม่าช่อง
ตีท้ายครัวอะไรเงี้ยครับ
YouTube ไปแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ครับแล้วจะมีช่องยูทูบอีกหลายช่องที่ขอผมตามไปด้วยอีกหลายช่องเลยครับจะได้คอนเทนต์เยอะเลยวันเดียวขอแค่วันเดียวเองเนื้อที่3ไร่นะครับ
อืมอืมอืม
ในใช้ที่ดินราชพัสดุ
อืม บอกว่า
ค่ะ
เป็น
ได้แรง
ค่ะ
น่าจะเป็นหลังเดียวที่ใช้เนื้อที่มากที่สุด3ไร่
บันดาลใจ อืมได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปของน้องพลอยด้วยใช่ไหมคะ
ได้แรงบันดาลใจมาจากพรรคเพื่อไทยครับ
อ๋อพรรคเพื่อไทยเลย
อืมอืม
ไม่ใช่ไอเดียผมครับการที่จะขอไปเที่ยวบ้านพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นไอเดียของพรรคเพื่อไทยเมื่อสมัยที่แล้วครับ
อืม
เอาอย่างนี้ถ้าดูแล้วนะตอนนี้คือ ไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะสสซันหรือว่ายังไงคะ เราต้องอัปเดตความคืบหน้า
เอาจริงๆผมก็ไม่ได้คาดหวังหรอกครับเพราะ
อืม
ว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคงไม่ให้เข้าไปหรอก เนื้อที่ 3ไร่ที่ผมบอกเนี่ยรั้วคือเขาวัดระยะมาแล้วว่า
ค่ะ
M79 ตกไม่ถึงครับเขาเลยต้องสร้างบนเนื้อที่3ไร่
อื
ขนาดนั้นนะครับ
ม ค่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างคุณธนกรเนี่ยบอกว่า แบบนี้ไม่รู้กาลเทศะนะ เราจะอธิบายไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีแนวคิดในเรื่องของการที่จะเรียกว่าให้ประชาชนไปดูอ่ะไม่ใช่เรื่องของจะเป็นกาลเทศะหรือไม่กาลเทศะอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คือใช้เงินภาษีประชาชนสร้างบ้าน แล้วก็ตกแต่ง สารพัดเลย แล้วจะขอไปดูว่าเฮ้ยเอาเงินภาษีประชาชนไปทำเนี่ยทำยังไงทำดีหรือเปล่าซื้อของดีหรือเปล่าไม่ใช่เอาของกระจอกมานะ
ค่ะ
นะ
มันผิดกาลเทศะตรงไหนครับ
เหมือนจะตรวจสอบเลยนะคะ
อืม
คนที่ยังอยู่บ้านหลวงแล้วไปลงเป็นแคนดิเดตนายกต่างหากที่ผิดกาลเทศะไปลงเป็นแคนดิเดตนายกให้พรรคการเมืองทั้งๆที่ตัวเองอยู่ในบ้านหลวงของข้าราชการเนี่ยผิดกาลเทศะเต็มๆเลย
คุณซัน อืม
แล้วจะมีท่านอื่นๆด้วยไหมคะคุณซัน จะต้องไป
อ๋อน่าจะมีหลายคนแหละครับที่ออกมาป้องกันปกป้องกัน
ค่ะค่ะ งั้นเอาอย่างนี้ ก็คือประเด็นเรื่องของธุรกิจกองทัพหลายๆอย่างที่คุณซันก็เคยอภิปรายไปใช่ไหมคะว่าถ้าจะต้องเก็บเงินเป็นไปได้ไหมจะต้องเก็บเงินเข้ากองกลางอะไรอย่างนั้นแต่ตอนนี้ด้วยความที่เราเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลค่ะด้วยความเคารพนะคะสสซันเรามีวิธีอื่นที่เรียกว่าจะไวกว่านี้ไหมคะในการที่จะตรวจสอบกองทัพค่ะแล้วก็ให้เป็นไปตามที่เราเคยอภิปรายไว้ไม่ว่าเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆก็ให้เงินเนี่ยเข้าในส่วนกลาง
คือตอนนี้อำนาจของ จริงๆอำนาจของสสอำนาจของสภาผู้แทนมันก็ถูกลดทอนไปเยอะครับอย่างเช่นพรบคำสั่งเรียกของกรรมาธิการอย่างเงี้ยศาลรัฐธรรมนูญก็ไปตัดสินว่าไม่มีโทษอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เหลือช่องทางน้อยมากที่จะใช้บีบฝ่ายบริหารแต่ว่าสิ่งที่ผมทำได้ก็คือเปิดเผยข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดครับหาข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เขาพยายามปิดพยายามบังไม่ให้คนอื่นรู้เนี่ยแล้วก็เอามาเผยแพร่ให้ประชาชนรู้แล้วก็กดดันทางสังคม น่าจะเป็นวิธีที่น่าจะเร็วที่สุดแล้วในการทำให้กองทัพรู้สึกว่าตัวเองจะต้องปรับตัวได้แล้วตอนนี้กองทัพไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องปรับตัวเลยนะครับ
อืม อืมค่ะ
เพราะขนาดนายกรัฐมนตรียังอวยกองทัพขนาดนั้นนะครับ แถมสนับสนุนให้ทำ IO ด้วยอย่างเงี้ยครับกองทัพนี่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องปรับตัวเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ กรรมาธิการงบประมาณเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะตั้งอนุกรรมาธิการแล้วจะตรวจเป็นแบบรายละเอียดโครงการแล้วผบ.ทั้งหลายเนี่ยจะไม่เข้ามานะครับ เขาไม่ได้ให้เกียรติสภาผู้แทนนะครับเขาจะส่งคนอื่นมาแทน
อืม
เขาบอกเขาจะติดภารกิจนู่นนี่นั่นบางคนก็บอกไปรับเสด็จบางคนก็บอกติดภารกิจไปต่างประเทศ นี่ขนาดหัวหน้าหน่วยงานระดับกรมนะครับยังไม่มาเลยอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องปรับตัวเลยครับ
ก็อยากจะให้กองทัพได้ปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าวันนี้คนของก้าวไกลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กองทัพปรับกองทัพปรับด้วยตัวเองไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะ
กองทัพปรับด้วยตัวเองไม่คนอื่นต้องให้คนอื่นปรับให้
อืม
คุณซัน
แต่ในเมื่อรัฐ
ค่ะ
ไทยไม่คิดจะปรับก็ไม่รู้จะทำยังไงนอกจากก็เปิดเผยข้อมูลไปเรื่อยๆครับให้ประชาชนรู้สึก
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
ตัวแล้วให้
คุณซันคะถ้าเกิดว่าวันนี้ทาง คนก้าวไกลได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคิดว่ากองทัพจะเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนแน่นอนครับอย่างน้อยท่าทีต้องดีกว่านี้อย่างน้อยการตอบคำถามต้องชัดเจนกว่านี้ต้องพูดตรงกว่านี้ต้องไม่ปิดบังอะไรแบบนี้เพราะว่า
อืม
อืม
หลายเรื่องโกหกก้าวไกลไม่ได้ผมมั่นใจ
อืมอืมอืม
จะมาตอบส่งๆมั่วๆไม่ได้เพราะว่าเราก็มีข้อมูลที่เราเชื่อมั่นว่ามันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องจะมาตอบมั่วๆไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเขาก็ต้องคิดเยอะมากขึ้นนะครับให้มันค่อยๆปรับไปก็ยังดีกว่าไม่ปรับอะไรเลย อย่างน้อยใน
ค่ะ
KPI ของกระทรวงอะครับในตัวชี้วัดเป้าหมายของกระทรวงเนี่ยมันต้องบอกว่าโอเคจะทำอะไรครับจะลดขนาดกองทัพนะจะยกเลิกเกณฑ์ทหารนะจะอะไรมันต้องเขียนบอกในนั้นแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มี
อืม
อื แสดงว่าสสซันประเมินแล้วการตอบคำถามของทั้งโฆษกจิรายุเองแล้วก็รัฐมนตรีสุทินเองกลาโหมเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่เราคิดไว้ใช่ไหมคะเพราะเราก็เคยเป็นฝ่ายค้านมาด้วยกันนะ
เป็นคำตอบที่กองทัพยัดใส่ปากมาครับ
อืม
เพราะเป็นคำตอบที่ผมเคยได้ยินไปหมดแล้วทุกคำตอบเลย เอาง่ายๆครับพี่เอ้ยครับ
อืม
กระทรวงอื่นๆนะครับมีงบประมาณ 20,000 ล้านหรือบางกระทรวง10,000 ล้านมีรัฐมนตรีช่วย2คนครับ กระทรวงนี้ 200,000 ล้านปัญหาบานเบอะไปหมดเลย
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยเขายังไม่ให้ตั้งเลยครับ
อันนี้มี2คนนะ
แสดงว่า ท่านนายกกับท่านสุทินไม่ได้มีอำนาจเหนือกองทัพเลยนะครับอันเนี้ยกองทัพก็ยังไม่ให้ตั้งเลยครับเขาให้รัฐมนตรีคนเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าจิรายุยังเป็นได้แค่ผู้ช่วยโฆษกอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วสสซัน ถ้าสมมุติว่า เหมือนกับเขาก็เคยเป็นฝ่ายค้านมากับเราเราก็มองว่าเอ๊ะเขาเปลี่ยนไปมันอาจจะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งในสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็ได้นะคะสสซัน
โหผมอยากรู้มากเลยครับบอกผมหน่อยสิครับ <laughs> ก็บอกผมสิครับผมก็จะได้รู้ไงครับนี่ไม่เคยบอกอะไรเลย
<laughs> อันนี้ เราถามแบบกลางๆเพราะว่าเขาก็เพิ่งบริหารกันมา4 เดือนแบบนี้ค่ะ
คืออย่างน้อยเนี่ยนั่นต้องกำหนดเป็นตัวชี้วัดในงบประมาณนะครับเพราะคุณมีเวลาในการปรับปรุงไอ้ตัวงบประมาณ 6-7 ที่กำลังพิจารณาอยู่ในตั้ง3เดือน
อืม
อย่างน้อยคุณต้องบอกว่าคุณจะทำอะไรให้กองทัพเขารู้ว่าเขาจะได้ปรับตัว
อืม
แต่ไปเอาข้อมูลของกองทัพจำนวนนายพลเนี่ยนะครับ
อืม
คุณจิรายุกับคุณสุทินยังบอกว่าประมาณ 2,000 คนอยู่เลย
อืม
ทั้งที่ในความเป็นจริงมันมากกว่านั้นแน่ๆครับแต่งตั้งโยกย้ายล่าสุดก็500กว่าแล้วครับเกือบ700รวมๆแล้วเกือบ700คนอ่ะมันจะ
ค่ะ
2,000 คนได้ไง
อืม อืม
แค่ตัวเลขแค่นี้เขายังหลอกรัฐมนตรีตัวเองเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะทั้งที่เขาก็ชี้แจงมาแล้วใช่ไหมว่าตัวเลขมันอาจจะคลาดเคลื่อนไม่ตรงกัน
มันคงจะคลาดเคลื่อนบวกลบสัก 1,000 2,000 นะครับ
<laughs> ค่ะค่ะแล้วอย่างที่เมื่อกี้ที่สสซันบอกว่าก็ไปเหมือนสนับสนุน IO อย่างที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างนั้นสสซันก็นับเป็น IO ใช่ไหมคะ
คือไม่เกี่ยวเลยครับอันนั้นนะผมนับเป็นงานประชาสัมพันธ์นะ
ค่ะ อ่าอ่า
I.O. นี่คือ I.O. ต่างหากเลยและเขาใช้คำว่าปฏิบัติการจิตวิทยาใช้คำว่าทำทีม
ค่ะ
I.O. คำนี้เลยนะครับทำทีม
อืม
I.O. เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ชัดๆเลยว่า I.O. ครับตรงๆเลยแล้วไปสนับสนุนเขาไปบอกว่าถ้าทำ
อืม
I.O. ดีก็ทำไป
อืม
มันเป็นการสนับสนุนในสิ่งที่ผิดอยู่นะครับ I.O. มันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ I.O. ดีมันไม่มีนะครับ I.O. เชิงบวกมันไม่มีนะครับ
เพราะตอนที่เรา
ไปหาความหมายจากที่ไหนก็ได้ครับ I.O. มันคือการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารบิดเบือนข้อเท็จจริง
อืม
ไปทำให้คนเชื่อในสิ่งที่เราต้องการให้เขาเชื่อ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆอยู่แล้วมันมีไว้ทำกับศัตรูไม่ใช่มีไว้ทำกับประชาชนนะครับ I.O. เนี่ย
อืม
แล้วนี่ทำกันหน้าตาเฉยเลย
อืม
กองทัพบกกองทัพเรือ รวมๆกันนี่เกือบ20ล้าน
เพราะตอนที่เป็นฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ยเราก็โจมตี IO ร่วมกันนะคะ
แล้วก็โดน IO โจมตีร่วมกันมาด้วยครับเจ็บปวดมาด้วยกันนะครับ
ค่ะ เราจับมือผ่านกันมาด้วยกันแล้วนะคะเรื่องของ I.O. อะค่ะ
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้สสซันถ้าอย่างนั้นแล้วสมัยที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกนะคะเราก็เรียกว่าจะตรวจสอบกองทัพก็ดูยากแล้วพอมาถึงยุคนี้ที่ไม่ใช่ทหารเป็นผู้นำแล้วนะคะสสซันก็จะดูยากกว่านั้นอีกเหรอคะ
อืม
ผมคิดว่าอาจจะยากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่า เขาโกหกกันมาเป็นทอดๆอะครับข้อมูลที่ส่งให้รัฐมนตรีอีกไม่ใช่ข้อมูลจริงรัฐมนตรีมาบอกสังคมอีกข้อมูลหนึ่งอีกมันไปกันใหญ่เลยรัฐมนตรีพูดอะไรผบ.ทบ.ผบ.ทร.ออกมาเปลี่ยน
อืม
หมดเลยอย่างเช่นจะเอาฟริเกตผบ.ทร.บอกไม่เอาจะเอาเรือดำน้ำเหมือนเดิม
อืม
คืองัดข้อกันตลอดอย่างเงี้ยผมคิดว่า มันไม่ได้เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรอกครับ
อืม
ก็ผมก็เลยมีข้อเสนอครับว่า
ค่ะค่ะ
คือพรรคก้าวไกลเรายื่นกฎหมายที่จะแก้ไขไอ้พรบที่เกี่ยวกับสภากลาโหมอะ แล้วมันทำให้รัฐมนตรีที่เป็นพลเรือนมีอำนาจเต็มจริงๆซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้น
อ๋ออ่า อืมอืม
ไม่ใช่ผบ.ทั้งหลายเนี่ยมามีอำนาจเหนือไอ้รัฐมนตรีที่เป็นพลเรือนใช่ไหมครับเราจะแก้อันนี้คนที่ได้ประโยชน์คือท่านสุทินคลังแสงคนเดียวเลยประเทศนี้คนที่ได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้คือท่านสุทินคลังแสงเลย
อ๋อ ค่ะ
อื
อ๋อตก
ม
เพื่อไทยช่วยโหวตให้หน่อยได้ไหมครับอย่างน้อยให้ท่านเศรษฐาเนี่ยผ่าน
อ๋อ
ออกจากโต๊ะของท่านมาสู่สภาจะได้พิจารณากันสักทีได้ไหมครับ
ค่ะค่ะ
150คนบวก140คนเนี่ยมันผ่านอยู่แล้วกฎหมายฉบับนี้
ค่ะค่ะค่ะฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนหวังดีต่อรัฐมนตรีสุทินนะคะคืออยากให้อำนาจของ
อืม
โหเต็มๆเลยครับ
เขา อืม
เต็มๆเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
จะไม่เอาเหรอครับถามจริง
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ต้องถามฝากถามไปถึงท่านสุทินนะอ่ะหลายคนก็เห็นด้วยกับสสซันนะคะอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้การตรวจสอบเรื่องของกองทัพจะเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะสสซันจะเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังไหมคะเพราะว่าก็เราก็เป็นฝ่ายตรวจ
คือผมคิดว่าก็ต้องหาวิธี ที่จะทำให้รัฐมนตรีกับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ต้องร้อนๆหนาวๆบ้างครับอย่างเช่น
อืม
มาตรา129ของรัฐธรรมนูญที่รัฐมนตรีต้องออกคำสั่งเพื่อให้หน่วยงานราชการชี้แจงข้อมูลกับกรรมาธิการอย่างเงี้ยหรือว่าพรบคำสั่งเรียกยังมีอีก 2-3 มาตราที่เราพอ ยังใช้ได้อยู่แต่อาจจะไม่มีโทษเนาะแต่อาจจะเล่นเรื่อง157อะไรเงี้ยได้เพื่อให้เขา เอาข้อมูลให้เราบ้างครับผมขอจำนวนข้าราชการกองทัพไปเนี่ยเอกสารกรรมาธิการขอไป3รอบ
อืม
ใน4เดือนที่ผ่านมายังไม่ส่งอะไรมาให้เลยครับแบบเนี้ย
อืม
มันไม่ถูกต้องครับกรรมาธิการทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เขาต้องกดดันให้เขารู้สึกว่ามันจะต้องตอบอะไรบ้างแล้วอ่ะไม่ใช่เงียบ
ค่ะ
อืม
แบบนี้จะปิดทำไมครับจำนวนข้าราชการทหารไม่เข้าใจงงปิดทำไมเงินเดือนก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
คิดว่าจะกดดันได้มากน้อยขนาดไหน
เป็นความลับอะไรครับ
คุณซันคิดว่าจะกดดันได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ก็
ที่ทำอยู่เนี่ยค่ะ
ก็มันผิดเต็มๆอะครับกรรมาธิการซึ่งเป็นกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรตัวแทนประชาชนจะขอ
อืม
รู้ข้อมูลว่ามีจำนวนข้าราชการทหารทั้งหมดกี่คนแบ่งเป็นยศแบ่งเป็นเหล่าให้หน่อยเนี่ยมันยากเย็นตรงไหนครับหน่วยงานอื่นเขาตอบได้ภายใน5นาที
อืม
อืมอืมค่ะค่ะค่ะ
นี่ไม่ได้ถามเรื่องกลยุทธ์วิธีการรบอะไรเลยนะครับนี่งบลับไม่ได้พูดถึงเลยนะครับนี่แค่เรื่องจำนวนข้าราชการทหารปัจจุบันที่มีนะครับ
ค่ะค่ะสสซันอ่ะในขณะเดียวกันเดี๋ยวกลับมาปิดประเด็นเรื่องนี้กันนะคะเรื่องขอไปบ้านพักของพลเอกประยุทธ์เนี่ยตกลงจะ
อืม
ดำเนินการต่อไหมคะเนี่ยหลายคนบอกรอดูอยู่นะคะเนี่ย
คือผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้กองทัพจะต้องมาแบบ
ค่ะค่ะ
บริการ แล้วก็ให้ความสะดวกสบายกับคนที่จะเข้าไปถ่ายทำอะไรแบบนี้มันไม่ใช่หน้าที่กองทัพครับโอเคถ้าขอเข้าไปถ่ายทำจริงๆคุณอนุญาตให้เข้าไปก็จบไม่ใช่มีคนนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพขึ้นมาพาไปขึ้นเขาลงห้วยไปใต้ไปอีสานแบบที่เห็นอยู่เนี่ยครับมันไม่ใช่หน้าที่ของกองทัพ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากไปไม่ต้องบ้านพลเอกประยุทธ์ก็ได้ครับเอาแค่คอนโดที่เกียรติกายอะไรก็พอ
อ๋ออ๋อ
ก็อยากรู้มันเป็นยังไงอยากให้ประชาชนเห็นบ้างในเมื่อเราเห็นความเป็นอยู่ที่มันยากลำบากของทหารที่อยู่ตามชายแดนแล้วครับเราก็อยากเห็นความเป็นอยู่ที่มันอาจจะยากลำบากก็ได้สำหรับนายพลที่อยู่ในกรุงเทพด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะก็อยากไปดูส่วนอื่น
ว่าโอ้โฮ ไม่ใช่คอนโดสิแฟลตเขาใช้ว่าแฟลตใช่ไหมครับแฟลต
อ่าใช่
ค่ะ
ที่มี28ชั้น มีที่จอดรถ2คันต่อห้องห้องหนึ่งมีห้องนอน3ห้อง
ค่ะ
ห้องน้ำ2ห้องห้องครัว1ห้องรับแขก1ที่จอดรถ2ดาดฟ้ามีที่จอดเฮลิคอปเตอร์ติดริมแม่น้ำอยู่เขตสาทรเนี่ย
ไม่น่าลำบากแล้วล่ะค่ะสส
มันจะลำบากขนาดไหนผมก็อยากรู้
อันนี้ไม่น่าลำบากแล้วนะคะ
ก็อยากรู้มันจะลำบากยังไงครับ <chuckles>
อืม
ค่ะค่ะอ่ะสรุปแล้วถ้าวันนี้ก้าวไกลดูแลกระทรวงกลาโหม ภาพที่ออกมาจะไม่เป็นดั่งเช่นวันนี้นะคะสสซันยืนยันนะคะ
ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
ค่ะค่ะค่ะเอาวันนี้ทางรายค่ะ
ไม่ อาจจะไม่ถึงขนาดที่จะแบบ ไล่ออกกำลังคนไล่ออกครึ่งหนึ่งมันไม่ใช่มันต้องมีวิธีการจัดการมีขั้นตอนกระบวนการอยู่แล้วครับมันไม่ได้แบบสุดโต่งขนาดนั้นแต่มันต้องเริ่มทำได้แล้วเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณสสซันอย่างมากนะคะวันนี้มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ